รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน เพื่อผลลัพธ์สุดท้ายคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน อย่างเป็นรูปธรรม แก้ปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เพื่อนำไปสู่การเป็นประเทศไทย 4.0 กระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำของพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะผู้นำการขับเคลื่อนของกระทรวงศึกษาธิการได้ทำงานเชิงรุกสู่เป้าหมายเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านป่าน ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เราจะมาดูกันว่ากลุ่มแม่บ้านแปรรูปถั่วลิสงบ้านป่าน มีวิธีการทำอย่างไรบริษัทการบินไทย ถึงได้นำไปขึ้นเครื่องเพื่อเป็นอาหารว่างสำหรับผู้โดยสาร เราไปดูกันเลยค่ะ
กลุ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปถั่วลิสงบ้านป่าน เรามีสมาชิกกลุ่ม 35 คน 35 คนลงหุ้นกันคนละ 1,000 บาท ต่อมาก็มีหน่วยงานกศน.นี่แหละค่ะมาช่วยฝึกอบรมสอนการทำน้ำยาล้างจาน แล้วก็ทำบัญชีครัวเรือน แล้วก็สอนขายถั่วทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์ท่านนายกมาเยี่ยมมหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วก็ให้ทางเราเอาถั่วไปออกงาน ท่านก็มาชิมบอกว่าถั่วอร่อยที่สุดในโลก ผมจะผลักดันให้ถั่วขึ้นเครื่องบินให้ได้ ท่านก็เลยไปดำเนินงานที่กรมส่งเสริมพัฒนาชุมชน ให้เอาถั่วเราไปขึ้นเครื่อง ทุกวันนี้เราทำถั่ว100 กิโลสามารถบรรจุได้ 1,000 ถุงค่ะ เราขายถุงละ 20 บาท วันละ 24,000 บาท เราทำให้สมาชิกมีรายได้ต่อวัน 360 บาทต่อคนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานแหล่งอื่นค่ะ เราทำอยู่ที่นี่เป็นรายได้ประจำของเรา ขอขอบคุณค่ะ ท่านนายกที่มาผลักดันให้ถั่วป่านทองของเราได้ขึ้นเครื่อง แล้วก็มีตลาดรองรับ
และเราจะพาไปที่อำเภอปทุมรัฐไปดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าลายแคนกันค่ะ
เมื่อก่อนเราก็เป็นกลุ่มเล็กๆเราก็ทอตามภาษาชาวบ้าน ต่อมากศน.ได้มาสนับสนุนเราในเรื่องการทอผ้าการออกแบบ การเรียงสีให้ดูดีให้มันทันสมัยขึ้นมาเราก็ให้สมาชิกในกลุ่มทอแล้วเราก็นำออกไปขายตามบูธตามโอท็อปต่างๆ ก่อนนี้ก็จะทอแบบเหมือนผ้าขาวม้าธรรมดาทั่วไปไม่โดดเด่น ทางกศน.ให้ความรู้มาทำยังไงผ้าเราถึงจะติดตลาด ก็มีตรงนี้แหละค่ะที่กศน.มาช่วยแล้วก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น จนผ้าของเรานี่ไปสู่แฟชั่นระดับญี่ปุ่นเขาก็ให้เราไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราเราเริ่มจากกศน.มาค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่มีรายได้หลังจากทำนาแล้วก็อยู่เฉยๆพอกศน.เข้ามาให้ความรู้เราก็ให้สมาชิกกลุ่มในหมู่บ้านเรียกวัตถุดิบไปทอแล้วก็มาส่งแล้วก็ออกตลาดไม่ต้องไปขายแรงงานที่อื่น อย่างป้าคนข้างๆบ้านเมื่อก่อนแกก็ไม่ได้มีงานทำแกก็อยู่เฉยๆแล้วก็หางานมาให้สมาชิกทำให้สมาชิกเกิดรายได้ แล้วก็มีความเป็นอยู่ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง มีความรักความสามัคคีในชุมชนทำให้ครอบครัวของเรามีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
ค่ะกศน.ของเราก็ได้เข้ามาส่งเสริมอาชีพ อย่างเช่นที่ตรงนี้นะคะ ก็คืออาชีพการทอผ้าลายแคน ซึ่งเดิมชุมชนก็ทอในวิถีของชุมชน กศน.ของเราก็เข้ามาขับเคลื่อนในการดำเนินงานตรงนี้ โดยมาออกแบบลวดลายให้เป็นสากลขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทางสินค้าให้รายได้ในชุมชนของเราเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็คือความรู้ที่เราได้มาให้กับชุมชนนะคะ ภูมิใจค่ะที่ทำให้ชุมชนของเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ให้ชุมชนอยู่ได้กันอย่างมีความสุขค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งความร่วมมือของสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้เข้ามาส่งเสริมพัฒนาให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและพึ่งตัวเองได้สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ